ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะฮะ วันนี้ เราก็มาคุยกันเหมือนเช่นเคยครับ การทำการเกษตรนั้น เราต้องยอมรับว่า มันหยุดนิ่ง อยู่กับที่ไม่ได้ เพราะ หลักการ นะหรือว่าทฤษฎีเนี่ยอาจจะคงที่เหมือนเดิม แต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ผมยกตัวอย่างกรณีของ คนที่เพาะเห็ด และแน่นอนที่สุดเห็ดที่มีการเพาะกันมาแต่ดั้งเดิม ก็คือเห็ดฟาง เป็นที่รู้กันว่าสมัยก่อน พอชาวบ้าน เก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นะก็จะใช้ประโยชน์จากฟางข้าว แล้วก็มาเพาะเห็ดฟาง ใน ฤดูร้อน เนื่องจากว่าในช่วงฤดูร้อนสมัยก่อนอุณหภูมิสามสิบกว่าในอดีตเนี่ย มันเป็นอุณหภูมิที่เหมาะต่อการเพาะเห็ดฟาง แรกๆก็มีการเพาะเห็ดฟางแบบกองสูง ต่อมาก็มีการเพาะเห็ดฟางแบบกองเตี้ย นะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการเพาะเห็ด ก็นึกถึงอาจารย์ท่านหนึ่ง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ก็คือท่าน อาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรติซึ่งเป็นนักจัดรายการด้วย นะต่อมาก็มาถึงรุ่นลูกศิษย์ ก็คือคุณอานนท์เอื้อตระกูล ซึ่งต่อมาทำงานกรมวิชาการเกษตรก็มีการฝึกอบรม เรื่องการเพาะเห็ด ตั้งแต่ที่ อบรมภาคฤดูร้อนที่มหาวิทยาลัย และต่อมาที่กรมวิชาการเกษตรก็เริ่มฝึกอบรมเรื่องการเพาะเห็ดซึ่งไม่ใช่เฉพาะเห็ดฟางก็เห็ดต่างๆอีกมากมาย จนกระทั่งคุณอานนท์ได้รับเชื้อเชิญไปเป็น เรียกว่า ผู้ทรงคุณวุฒิของ สหประชาชาตินะก็ไปทำงานในประเทศต่างๆและก็เกิดนักวิจัยเห็ด นะในแวดวงการเนี่ย หลายท่าน สืบต่อมาซึ่งผมก็ ลำดับความให้ท่านไม่ได้ซะแล้ว เนื่องเนื่องจากว่าความเฒ่าชแลแก่ชรา แต่ที่แน่ๆวันนี้ ถ้าเราจะถามว่า เวลาเราเพาะเห็ดฟางเนี่ย ชาวบ้านที่เพาะเห็ดฟางเนี่ย เขามีปัญหาอะไรครับ ปัญหาใหญ่ก็คือ คุณภาพของเชื้อเห็ด นะฮะคุณภาพของเชื้อเห็ดที่ เอามาเพาะเนี่ย มันก็จะเป็นเชื้อเห็ดที่ ได้รับการ แยกเชื้อมานานแล้ว แล้วก็ต่อเชื้อกันมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งนานนะฮะ แล้วก็ทำให้ กำลัง ของเชื้อเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอไม่มีประสิทธิภาพ ที่จะเพาะเลี้ยงแล้วได้ผลผลิตไม่ดี ประกอบกับว่าถ้าเผื่อว่าไปซื้อจากแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อเห็ด ที่มีเชื้ออื่นปลอมปนมาด้วย ก็ยิ่งมีปัญหากันใหญ่ นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานโดยทั่วๆไป ทีนี้ ปัญหาการเพาะเห็ดฟางในปัจจุบันเนี่ย แม้ว่าเราจะคัดเลือก พันธุ์เห็ดมาดีแล้ว แต่เห็ดฟาง เป็นเห็ดที่มีความแปรปรวนทางพันธุกรรมเนี่ยสูงมาก นะการย้ายเชื้อเห็ดฟางมากกว่าเจ็ดครั้ง หมายความว่าพอเราแยกเชื้อมาแล้วแล้วเราก็ย้ายเชื้อไปเรื่อยๆเนี่ย จะส่งผลให้เชื้อเห็ดฟางที่มีจำหน่าย ในท้องตลาด อ่อนแอลงครับ เวลาเรานำไปเพาะ ก็จะส่งผลทำให้ เราได้ผลผลิต น้อย เนื่องจากว่า เห็ดฟางนั้น เป็นเชื้อรา ที่สามารถผสมพันธุ์ในตัวเองได้ โดยที่มีเซลล์สืบพันธุ์ ทั้งสองเพศ อยู่ในเส้นใยเดียวกัน นะฮะนั้นการย้ายเชื้อหลายครั้ง ก็ส่งผลให้ภายในเซลล์มีนิวเคลียสชนิดเดียวกัน จึงไม่สามารถเจริญเป็นดอกเห็ดได้ ประกอบกับสภาพอากาศในปัจจุบัน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเพราะสภาพอากาศในปัจจุบันมันมีความแปรปรวนอย่างมาก ก็เลยทำให้ผลผลิตเห็ดฟางของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง อันเนื่องจากการควบคุมสภาพแวดล้อมประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือ การได้รับเชื้อที่มีการต่อเชื้อมาเป็นเวลาช้านานนี่เป็นสองปัจจัยใหญ่ที่สำคัญ นะฮะแล้วก็ เชื้อเห็ดฟาง ที่มีคุณภาพนั้น ก็มักจะไม่ได้รับการคัดเลือก เพราะฉะนั้น ก็เรื่องนี้ก็มีข่าวดี ข่าวดีคืออะไรครับ คือทางกรมวิชาการเกษตร คือทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ย ก็ได้มีการศึกษาค้นคว้าวิจัย เวลานี้ ก็ได้เห็ดฟาง สายพันธุ์ใหม่ ที่ชื่อว่า กวก สทชหนึ่ง คำว่ากวกนี้ก็คือกรมวิชาการเกษตร มันจะจะเรียกแต่ชื่อก็คือสทชหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นเห็ดฟางที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าวิจัย นะฮะยังไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดว่าเขาเริ่มศึกษาค้นคว้าวิจัยกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทีนี้เรามาว่าถึง ลักษณะเด่น ของเห็ดฟางพันธุ์กวกสทชหนึ่ง นะครับ ก็ปรากฏว่า ลักษณะประจำพันธุ์ของเห็ดชนิดนี้ ดอกตูม มีลักษณะ เป็นทรงน้ำเต้า ฐานกว้าง รูปร่างค่อนข้างกลม เปลือกหุ้มดอกหนา อันนี้ผมต้องว่าไปตามรายละเอียดของเขาเพราะว่าเราไปดัดแปลงอะไรไม่ได้ ดอกสีครีมน้ำตาลอ่อน ถึงเทา อมดำอ่อน มีขนาดกว้าง สิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด มิลลิเมตร ยาว สิบสี่ถึง ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ดอกบาน จะมีรูปทรงกระดิ่ง ถึงทรงร่มสีขาว ส่วนตรงกลาง จะมีสีเทาดำ หมวกดอก มีขนาดกว้าง ยี่สิบสามถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ยาว สามสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร ครีบใต้ดอก จะมีสีขาวถึงขาวอมชมพูอ่อน ก้านดอกสีขาว ทรงกระบอกโคนป่อง เปลือกหุ้มโคนดอกหนา ส่วนบนมีสีน้ำตาลปนดำ ส่วนล่าง สีขาว ก้านมีขนาดกว้าง สิบถึงสิบหก มิลลิเมตร ยาว สี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร อันนี้ก็เป็นข้อมูล จาก หนังสือกสิกร นะครับ ฉบับที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ มีอายุยาวนานถึง เก้าสิบแปด ปีแล้ว นะครับ นี่ก็ระบุ เวลาเราพูดถึงลักษณะประจำพันธุ์พืชเนี่ยนะ เราต้องอ่านไปตามตัวอักษรเลยครับ ท่านก็สามารถที่จะ นำมาสืบค้นได้ ทีนี้มันดียังไง คือลักษณะเด่นของ เห็ดฟางพันธุ์กวกสทชหนึ่งเนี่ย ก็ปรากฏว่า ให้น้ำหนักผลผลิตเฉลี่ย สองพัน สองร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งหก กรัม ต่อตารางเมตร นะฮะ ต่อตารางเมตรนะครับ เมื่อใช้ ฟางข้าว และขี้ฝ้าย เป็นวัสดุเพาะ จะสูงกว่าเห็ดฟางสองสายพันธุ์เดิม ซึ่งจะได้น้ำหนักผลผลิตเฉลี่ย หกร้อยหนึ่งจุดห้าหก กรัมต่อตารางเมตร พูดง่ายๆว่าดีขึ้นมาเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการลงทุนใช้เชื้อเห็ดที่ดีนี่มัน คุ้มค่า นะครับ การให้น้ำหนักผลผลิตเฉลี่ย จะประมาณ สามพันสี่ร้อย ห้าสิบ จุดเก้าสาม กรัมต่อตารางเมตร เมื่อใช้ ทลายเปล่าของปาล์มน้ำมัน เป็นวัสดุเพาะ จะสูงกว่าเห็ดฟางสองสายพันธุ์เดิม ซึ่งให้น้ำหนักผลผลิตเฉลี่ย หกร้อยสี่สิบแปดจุดสี่สาม กรัม ต่อตารางเมตร ดีกว่าขึ้นมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ดีกว่าขึ้นมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากลักษณะลักษณะเด่นอันนี้ ก็หมายความว่าถ้าคุณใช้ ฟางข้าวกับขี้ฝ้าย ก็จะได้ผลผลิตมาจำนวนหนึ่ง แต่ถ้าใช้ทลายป่าของปาล์มน้ำมัน ผลผลิตจะสูงมาก ลักษณะดอกนั้นดอกตูมจะเป็นทรงน้ำเต้า ฐานกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ยาว สิบสี่จุด สิบสี่ ถึง ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ดอกจะมีสีน้ำตาลอ่อนถึงเทาอมดำอ่อน ขนาดรูปร่างและดอก ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานสินค้าเกษตรของเห็ดฟาง นะฮะ ที่ มีรหัสย่อว่ามกส หนึ่งห้าหนึ่งห้า สองห้าห้าแปด เดี๋ยวนี้สินค้าเกษตรมันต้องมีมาตรฐานทั้งนั้น สปอร์มีลักษณะรูปทรงกลมไข่ สีน้ำตาลอ่อน ขนาด ห้าถึงหก คูณ แปดถึงสิบ ไมโครเมตร ที่กำลังขยาย หนึ่งพัน เท่า พี่น้องครับ นอกจากนั้น จะเริ่มเก็บ ผลผลิตได้ หลังจากที่เราลด อุณหภูมิในโรงเรือนลงประมาณ เจ็ด วัน และในหนึ่งรอบการผลิต จะมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้นาน คือ เก็บได้ถึง สองถึงสาม สัปดาห์ด้วยกัน นี่ครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดที่เขาได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยมา คืออย่างนี้ ผมแทรกนิดหนึ่งว่าการเพาะเห็ดฟางสมัยก่อน เราเพาะเห็ดฟางแบบกองสูงกองเตี้ย และเดี๋ยวนี้เนี่ย เราเรียกว่าเราเพาะเห็ดฟางแบบอุตสาหกรรม เราเพาะในโรงเรือน ไอตอนที่เห็ดฟาง กำลังเชื้อกำลังเดินเนี่ย นะก็เรียกว่าระยะการเจริญเติบโตระยะเส้นใยเนี่ย นะฮะ มันจะต้องการอุณหภูมิสูง จะสังเกตว่าพอเขาบอกว่าพอลด อุณหภูมิในโรงเรือนลงประมาณเจ็ดวัน นะครับเนี่ยก็หมายความว่าพอช่วงการเกิดดอกเนี่ยมันจะต้องการอุณหภูมิ ลดลงมาประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา แล้วก็เก็บได้นาน สองถึงสาม อาทิตย์ กว่าที่เชื้อจะหมดแรงที่จะเกิดดอกด้วยกันซ้ำไป นะ พื้นที่แนะนำของพันธุ์นี้สามารถที่จะเพาะได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอุณหภูมิที่เหมาะสม สำหรับการบ่ม เส้นใย และก็กระตุ้นการเกิดดอก ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส นะความชื้นสัมผัส ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือ ไม่ควรย้ายเส้น ไม่ควรย้าย เลี้ยงเส้นใยเห็ดฟางลงอาหารเลี้ยงเชื้อเกิน เจ็ด ครั้ง หมายความว่าเชื้อรุ่นที่หนึ่งแล้วต่อไปต่อไปเนี่ยอย่าเกิน เจ็ด ครั้ง เนื่องจากว่า เห็ดฟางเส้นใยเจริญได้เร็วแล้วก็มีความ อ่อนแอของพันธุกรรมได้ง่ายตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ อีกประการหนึ่งที่ควรระวังก็คือว่า ควรระมัดระวังความแปรปรวนของ อุณหภูมิ ในระหว่างการเพาะ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการบ่มเส้นใย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส แต่หลังจากเส้นใยเจริญเต็มวัสดุเพาะแล้ว ต้องลดอุณหภูมิในโรงเรือนลง และก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ที่ความชื้นไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่อันนี้ผมต้องย้ำหน่อย ข้อมูลสมัยผมหนุ่มๆนะครับ เขาจะบอกว่า ถ้าอุณหภูมิ สามสิบสอง สามสิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ย เหมาะในการเจริญเติบโตของเส้นใย แต่ถ้าจะให้เกิดดอกต้องลดอุณหภูมิลงมาอยู่ที่ สามสิบ อันนี้ก็เขามีช่วงกว้างขึ้น สามสิบสองถึงสามสิบแปด ในช่วงบ่มเส้นใหญ่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ทีนี้เราจะทำได้ยังไง การเพาะเห็ดฟางแบบอุตสาหกรรมเนี่ย มันจะอยู่ในห้อง ที่เราปรับอุณหภูมิได้ครับ นะ ข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการเพาะเห็ดฟางนั้น ไม่ควรเพาะในฤดูหนาว เนื่องจากว่า อุณหภูมิความร้อนมันจะไม่พอเพียงต่อการเจริญเติบโต อ้าว พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วผมจะไปหา พันธุ์ได้ที่ไหน นะครับ ความพร้อมของพันธุ์นั้น ทางศูนย์รวบรวมเชื้อพันธุ์เห็ด แห่งประเทศไทย เขาก็ทำการเก็บ อนุรักษ์เชื้อพันธุ์เห็ดฟางพันธุ์กวก สทชหนึ่ง ในน้ำกลั่นนึ่ง ฆ่าเชื้อ และก็เก็บในสภาวะที่เรียกว่า เย็นยิ่งยวด ที่อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส โดยมีแผนการผลิตและจำหน่ายเชื้อพันธุ์เห็ดฟางพันธุ์กวก สทชหนึ่ง ในรูปแบบแม่เชื้อบริสุทธิ์ ได้ปีละ ห้าร้อย ขวด พี่น้องเกษตรกรท่านใดมีความสนใจต้องการเชื้อเห็ดฟางพันธุ์กวกสทชหนึ่ง ก็สามารถติดต่อขอรับบริการเชื้อพันธุ์เห็ดได้ที่ กลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ด สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ก็ติดต่อไปนะครับที่สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพกรมวิชาการเกษตรโดยเฉพาะกลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ด ต้องให้เกียรติคณะผู้วิจัยนะครับ คณะผู้วิจัยก็ประกอบไปด้วย นางปิยณัฐ ธรรมกิจวัฒน์นายอนุสรณ์วัฒนกุลนางสาว ภรณีสว่างศรี อันนี้อยู่ที่สำนักวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ แล้วก็นายกรกฎจันทรอยู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเชียงใหม่ นางสุวลักษณ์ชัยชูโชติและนางอัชรา พยัพพานนท์ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญซึ่งก็ได้ร่วมมือกันทำงานวิจัย ทิดบ้วนบางประมา เราก็ขอปรบมือ ให้กับคณะผู้วิจัยแล้วก็กว่าที่เขาจะวิจัยได้เห็ดพันธุ์นี้มานั้นเขาไม่ได้เริ่มมาแบบง่ายๆ นะเขาเริ่มตั้งแต่ เรียกว่ามีการคัดเลือกสายพันธุ์ต่างๆรวบรวม นะฮะแล้วก็มีการคัดเลือก เห็ดฟางสายพันธุ์ต่างๆมานานกว่าหกสิบปี นะครับแล้วก็ เชื้อพันธุ์กวกสทชหนึ่งนั้น เป็นเชื้อพันธุ์ที่รวบรวมได้จากโรงเรือนของเกษตรกรในจังหวัดนครนายก นะครับแล้วก็ดำเนินเก็บ อนุรักษ์เชื้อพันธุ์ในน้ำกลั่นนึ่งฆ่าเชื้อ ภายในศูนย์รวบรวมเชื้อพันธุ์เห็ดแห่งประเทศไทยมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ทำการทดสอบสภาพความมีชีวิต และประสิทธิภาพการสร้างพุ่มดอก นะฮะเห็ดฟางที่อนุรักษ์พันธุ์ไว้ หกสิบเก้า สายพันธุ์ปรากฏว่า มีเห็ดฟาง สิบสี่ สายพันธุ์สร้างตุ่มดอกบนวัสดุหมัก นะได้ดี นะแล้วก็ทำการคัดเลือก นะครับ ที่สุดเห็ดฟาง สี่ สายพันธุ์ คือ วี วี โอ แอล ศูนย์ หนึ่ง หก วี วี โอ แอล ศูนย์ สาม ห้า วี วี โอ แอล ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ และ วี วี โอ แอล ศูนย์ เก้าสอง มีศักยภาพให้ผลผลิตสูง พอเปรียบเทียบกับสายพันธุ์เห็ดฟางนะฮะต่างๆมาแล้ว แล้วก็มาศึกษาต่อในปี หกสอง หกสาม ก็ทดสอบเห็ดฟางทั้ง สี่ สายพันธุ์ แล้วก็ดำเนินการเรื่อยมา จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้ดำเนินการขอรับรองขึ้นทะเบียนพันธุ์เห็ดฟางสายพันธุ์ วี วี โอ แอล นะฮะ ศูนย์สามห้า ต่อคณะกรรมการวิจัยและปรับปรุงพันธุ์พืช และได้ชื่อว่าเห็ดฟางพันธุ์กวกสทชหนึ่งนะฮะ Straw Mushroom ดี โอ เอ บี ไอ อาร์ ดี โอ หนึ่ง นะเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี่เราก็ขอปรบมือดังๆให้กับคณะผู้วิจัยในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร